สวัสดีครับ กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ เรามาทำการปลดล็อกกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Vivo Y15 นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับจะปลดล็อกนะครับ รูปแบบการล็อกแบบวิดีโอนี้นะครับ สามารถ เข้ามาทำการปลดล็อกได้ที่ร้านเอกประสิทธิ์โมบายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราทำการปลดล็อกนะครับสำหรับ ท่านใดที่สนใจจะปลดล็อกนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ 0938989099 นะครับ หรือ ID LINE ก็เบอร์โทรศัพท์เช่นเดียวกันนะครับ รวมไปถึงนะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับ เรา ทิ้ง Facebook ของร้านไว้ให้นะครับ สามารถคลิกได้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปทำการปลดล็อกเครื่องกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราทำการปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการใส่ซิมเพื่อทดสอบเครื่องกันนะครับ ก็ฝากไว้อีกครั้งนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจจะปลดล็อกนะครับ สามารถสอบถามมาได้ที่เพจ Facebook ของร้านนะครับ ใต้คลิปเราทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ สามารถคลิกได้เลย หรือท่านใดหาไม่เจอนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0938989099 นะครับ ID LINE ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ได้เลย สามารถสอบถามเข้ามาทางช่องทางใดก็ได้ หรือหากท่านใดยังหาไม่เจอนะครับ สามารถพิมพ์เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0938989099 ได้เลยนะครับ ไปที่ Google นะครับ แล้วจะเจอข้อมูลของเราทั้งหมดนะครับ โอเค ตัวนี้เราก็ทำการทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวส่งกลับให้กับคุณลูกค้านะครับ ตรงนี้ท่านใดมีปัญหานะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ว่าทาง Facebook ของร้านหรือว่าทาง LINE ก็ได้นะครับ โอเค วันนี้ขอลาไปกับ Vivo Y15 นะครับ สวัสดีครับ